ใครที่มีปัญหาผิวใต้วงแขนดำคล้ำ ตุ่มหนังไก่ ผิวไม่เรียบเนียน หรือกลิ่นตัวแรงนะคะ น่าจะชอบคลิปนี้กันอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาใต้วงแขนกันนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปัญหารักแร้ดำปัญหากลิ่นตัวแรง หรือปัญหาตุ่มหนังไก่ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะคะ น่าจะมีปัญหาในเรื่องนี้กันนะคะ ทุกคน คือเราจะบอกว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะทุกคน ยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงใส่เสื้อแบบโชว์ผิวโชว์ใต้วงแขนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดมีปัญหารักแร้ดำตุ่มหนังไก่แบบอ๋อเยอะมาผิวไม่เรียบเนียน หรือแม้กระทั่งกลิ่นใต้วงแขนที่มันแรงมากๆเนี่ยก็อาจจะลดทอนความมั่นใจของผู้หญิงเราๆไปได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะแพรก็เลยจะพูดถึงไอเทมเด็ดตัวหนึ่งที่แพรได้ลองใช้กับตัวเองแล้วประมาณ สิบ วันนะคะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบไอเทมตัวนี้เหมือนกับแพรที่แพรชอบนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีกับแพรนะคะงั้นถ้าเกิดกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะไอเทมเด็ดในคลิปนี้ที่แพรกำลังพูดถึงแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะแซดน Organic Axilla Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้แพรไม่รู้ว่าเพื่อนๆคุ้นเคยกับเขามากแค่ไหน คือแพรเนี่ยรู้จักน้องเขาได้เพราะว่าแพรถ่ายเฟซไปเจอนะจ๊ะ แล้วก็คือเป็น ad ในโฆษณาที่เขายิงมานั่นแหละ แล้วก็เห็นตัวนี้ใน ad ของเขานั่นเองนะคะ ปัญหาใต้วงแขนของเรานะ ส่วนตัวเราที่เราเป็นมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือรอยดำใต้วงแขน ผิวไม่เรียบเนียน ตุ่มหนังไก่นะคะ แล้วก็กลิ่นตัวแรงสี่อย่างนี้นะคะ มันทำให้เราเนี่ยไม่มั่นใจในใต้วงแขนของเราเลยนะทุกคนหนึ่งเลยเนี่ยปัญหาใต้วงแขนดำของเราเนี่ยมันมาจากสองสาเหตุด้วยกันนะทุกคนก็คือในเรื่องของน้ำหนักตัวของเราที่มันเกินมาตรฐานเมื่อก่อนเราเป็นคนที่อ้วนมากๆเลยทุกคน เวลาเราเดินหรือเราแกว่งแขนเนี่ยนะคะ ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยมันก็จะเกิดการเสียดสีกันให้เกิดเป็นรอยดำได้นะคะ และที่สำคัญหลักๆเลยของเราเนี่ยเราแพ้โลออนมาก่อนทุกคนอาการมันจะเป็นแบบคันๆนะแล้วก็ไปเกาเขาเรื่อยๆอะทุกคนเราเกาจนผิวเรามันเป็นแผลทุกคนแล้วพอมันแห้งมันอะไรเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นรอยดำตามภาพที่เพื่อนๆเห็นไปเลยนะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่แพรซีเรียสมากที่สุดก็คือในเรื่องของกลิ่นนะคะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะโชยไปทางขวาหรือทางซ้ายนะทุกคนคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้เราขาดความมั่นใจได้เลยแหละแต่ว่าในเรื่องของกลิ่นเนี่ยแพรจะค่อนข้างที่จะซีเรียสกับมันเป็นพิเศษเนาะพอวันหนึ่งอะแพรได้ลองใช้ไอเทมตัวนี้แล้วแพรรู้สึกว่ามันเห็นผลกับแพรมากๆแพรก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเราทำคลิปมาเพื่อแชร์แล้วบอกต่อไอเทมเด็ดตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอย่างน้อยๆเลยเนี่ยคนที่มีปัญหาผิวใต้วงแขนแบบแพรเนี่ยถ้าเกิดได้ลองใช้ไอเทมตัวนี้แพรคิดว่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนๆได้เหมือนแพรเลยนะคะ Organic Extra Serum ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเคลมมาว่าเหมาะมากๆกับคนที่ชอบออกกำลังกายทุกคน ซึ่งตอนนี้แพรก็เป็นสายออกกำลังกายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็คือมันก็เหมาะกับแพรนั่นแหละ เพราะว่าอย่างที่แพรบอกไปว่าแพรเป็นคนที่กลิ่นตัวเวลาออกกำลังกายหรือเหงื่อออกเยอะๆมันจะค่อนข้างแรงนะคะ ซึ่งถามว่าแพรเห็นแค่เขาเคลมแค่นี้แพรก็เลยสนใจเลยหรือเปล่าก็คือแบบก็ไม่โรลออนธรรมดาตอนนี้ช่วยแพรไม่ได้แล้วนะแพรก็เลยเปลี่ยน mindset ใหม่ว่า ถ้ามีไอเทมอะไรที่มันสามารถช่วยแพรทำให้ชีวิตแพรมันดีขึ้นได้โดยที่ไม่ทำให้แพรมองเท่งอ่ะแพรก็แบบเออซื้อมาลองเถอะ ก็เลยคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์กับแพรได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะสั่งซื้อเขามานะคะ แพรก็ชั่งใจอยู่เหมือนกันนะว่าเขาจะปลอดภัยไหม ส่วนผสมเขามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาข้อมูลมาก็เจอว่าเขามีเลขจดแจ้งที่ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้และที่สำคัญส่วนผสมของเขาก็คือนำเข้าจากต่างประเทศหมดเลยนะคะ หน้าตาแพ็กเกจเขาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นหลอดสี rose gold เนาะมาในปริมาณ สิบห้า กรัมนะคะ บอกเลยว่าไม่ดูกองแกงนะ เนื้อของเขาเป็นเนื้อเหลวๆใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันซึมลงไปหมดแล้วนะทุกคน กลิ่นของเขาเองเนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะ คล้ายๆกับกลิ่นน้ำหอมเลยนะคะ ส่วนตัวเราอะเราชอบกลิ่นแบบนี้มากๆเลยอะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเซรั่มตัวนี้นะคะเขามีคำเคลมว่าอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยดูแลรักษาพร้อมปกป้องได้ภายในหลอดเดียวนะคะสองเซรั่มเนื้อบางเบานะคะ เกลี่ยง่ายนะแล้วก็ซึมซาบแห้งเร็วด้วยนะคะสามปลอดภัยอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวสี่บำรุงดีกว่าโรลออนนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเซรั่มเนาะห้าถ้าเกิดอยู่ใช้เซรั่มตัวนี้นะคะก็ไม่กลับมามีปัญหาใต้วงแขนแบบเดิมนะคะหกบำรุงใต้วงแขนให้ขาวกระจ่างใสบอกลาตุ่มหนังไก่แล้วก็ลดเหงื่อนะคะที่สำคัญเนี่ยไร้กังวลเรื่องกลิ่นไปได้เลยแล้วก็พร้อมปกป้องยาวนานและที่สำคัญเลยนะเกี่ยวกับเซรั่มตัวนี้นะคะคือเซรั่มตัวนี้เขาเป็นสูตรออร์แกนิกทุกคนเขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะถ้าเกิดใครเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้กับใต้วงแขนของเราเนี่ยได้อย่างสบายใจได้เลยนะคะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยแบรนด์เขานะคะเคลมไว้เลยว่าตัวนี้ถ้าเกิดสาวๆคนไหนที่กำลังมี baby อยู่เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะแสดงว่าตัวนี้เขาเป็นสูตรแบบธรรมชาติมากๆเลยนะจ๊ะเซรั่มตัวนี้นะเราใช้มาแล้วประมาณสิบวันนะบอกเลยว่าประทับใจมากเดี๋ยวจะมี before after ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะตอนนี้เราขอลงครีมกันก่อนละกันเพราะว่ายังไม่ได้ลงเลยนะคะเนี่ยจะไปออกกำลังกายแล้วเห็นไหมว่าชุดพร้อมอะไรพร้อมแต่ว่ายังไม่พร้อมก็คือยังไม่ได้ลงนะ วิธีใช้ก็คือให้บีบเซรั่มเป็นหยดเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็ลงที่รักแร้ของเราได้เลยนะ เซรั่มตัวนี้นะคะเขาจะช่วยบล็อกเหงื่อแล้วก็บล็อกกลิ่นได้ด้วยนะเวลาเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยกลิ่นอะไรที่มันไม่พึงประสงค์ที่เราไม่ต้องการอะกลิ่นเต่าอะไรเงี้ยไม่มีเลยตอนนี้แพรอัดคลิปช่วงนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วแพรกำลังจะออกไปข้างนอกเว้ยพอ ไปเปิดม่านดูก็คือ <laughs> ข้างนอกมืดแล้วอะเนี่ยอยากให้ดู เนี่ย ข้างนอกมืดละจ้าไม่เห็นอะไรละจ้า ก็ สงสัยต้องออกกำลังกายในบ้านแล้วแหละก็คงต้องเป็นอย่างนั้นเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกกำลังกายในบ้านแล้วกันเนาะก็คงไม่ได้ไปข้างนอกละโอเคอูไฟ ข่าวไปปะ เหมื เหนื่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดู before after กันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างวันแรกที่ก่อนจะใช้แล้วก็ สิบ วันหลังจากใช้นะคะ มันมีความแตกต่างไปยังไงบ้างนะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู before after เดี๋ยวให้ดูแบบเรียวๆกันก่อนนะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ แบบเรียวๆเลยนะ นี่นะแบบเรียวๆ แล้วก็เดี๋ยวไปดู before after กันค่ะ เพื่อนๆจะเห็นจากหลังการใช้ได้เลยนะ เห็นไหมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปก็คือผิวรักแร้ของเรามันดูแบบขาวเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตุ่มหนังไก่ที่เราเคยมีมาก่อนหน้านี้นะ มันก็เริ่มลดลงไปเห็นได้ชัดเลยนะคะ สิบ วันมานี้แพรใช้เซรั่มตัวนี้ที่แพรบอกว่ามันเป็นไอเทมเด็ดของแพรเลยก็เพราะว่าแพรรู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่มีกลิ่นนะทุกคนแพรอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองตำตัวนี้กันมาดูนะคะ ไม่แน่นะว่าไอเทมตัวนี้อาจจะกลายเป็น favorite ของเพื่อนๆไปเลยก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้กัน แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีปัญหาแบบเดียวกับเราเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะลองสั่งซื้อเจ้า Organic Axilla Serum ตัวนี้นะคะ แบบเราเนาะ เดี๋ยวเราจะแปะช่องทางไว้ด้านล่างใต้ description box ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปลองสอยลองใช้กันดูนะเผื่อเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ คลิปนี้นะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้กันจนจบเนาะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาตอบเนาะ ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย